ถือว่าลุยแม่นบ่
โดย
ลุยดีเลยพี่น้อง คือไปสู่ปีแม่นบ่แต่ละปีต้องไปสู่ปีแม่นบ่
โดยไปคุปี ยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
แม่มันอยากไปสร้างอุ้ม
เป็นจั่งใดเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
คิดได้ท้ออยู่บ่ในใจบางครั้งบางครั้ง
ก็เคยท้อแหละ คิดเห็นหน้าลูกแล้วก็ท้อบ่ได้ สู้เพื่อลูก
เอ่อ
บางทีก็ท้อ
ท้ออยู่แน่เนาะอ่าก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือเคยได้ยินเพิ่นเว้าแน่เนาะอ่าท้อได้ล้มได้แต่ก็อ่าอย่าถอยเนาะ
โดย โดย
ท้อได้แต่ว่าอย่าถอยพี่น้องคือเห็นหน้าลูกหน้าเต้าพ่อกับแม่เพิ่นได้ซะอายุโดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าเด้อเนาะอ่าอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่บ้านเฮาอ่าตอนนี้ทางบ่จิตเองก็พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านอ่าโนนสันเนาะอ่าบ้านของอ่าสาวพรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่จิตเองเนาะอ่าหลายมื้อแล้วแหละพี่น้องอ่าบ่ได้มาทางอ่าบ้านนี้เนาะอ่าบัดนี้ก็ถือเอาโอกาสนี้เนาะอ่ามาหาทางสาวพรเพิ่นอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คือสิฮู้จักเพิ่นดีเพราะว่ามีทางเอื้อยเพิ่นเนาะอ้ายๆเพิ่นเนาะอ่ามาอ่าซอยหรือว่าทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นก็หลายครั้งหลายคราวอยู่พี่น้องเอ้ยก็มานี่เนาะทางบ่จิตเองก็มีโอกาสก็สิพาทุกคนเนาะอ่าไปทักทายสบายดีกับสาวพรเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแน่พี่น้องอันนี้สวนมันเนาะสวนมันของเพิ่นบ่เนาะอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็สิขึ้นไปถามไทยเพิ่นเด้อเนาะทักทายสบายดีกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้เนาะปอต้องหามีสวนมันนำนี่พี่น้องของพ่อของเพิ่นบ่นี่เนาะอุ้ยโดยบ่ต้าสบายดี
โอ้ย เอ้าตัวชื่อบ่ต้า
มาหับมาหับจ้างโรคหญ้าบ่
แม่นข่อยคนสวนลกหญ้า
<laughs> ขอเป็นคนสวนบ่มานี่
เออน่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็
โอ้โดยโดยสบายดีสบายดี
อ่าว่าหยอกกันพี่น้องก็เกิดมาหาเอื้อยพรหรือว่าสาวพรเพิ่น
สะพรเนาะ
อืม
อ๋อ
อ่าตอนนี้ก็ยังว่าอยู่ฝนฟ้าอากาศโอ้ยครึ้มดีคักขนาด
คือคุ้มภาคคุ้มผลแท้นี่เนาะ
แม่นๆไปเถอะเนาะพอจิตเนาะเฮาขึ้นไป
อ๋อโอเคโอเคพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ขึ้นไปถามจักเล็กจักหน่อยก่อนพี่น้องเพราะว่า
ไปมาแล้วเนาะ
อ่าเฮาได้มาแล้วนะอ่าก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คือสิฮู้กันดีอยู่เนาะอ่าที่มาที่ไปเป็นจังไดแต่ว่าทางบ่จิตเองก็คือเว้าแหละได้มาก็คือเอาโอกาสนี้เด้อเนาะอ่าขึ้นไปหากับเพิ่นเนาะโดยเฮ้ย
ลูก
ว้าว โดยเอาสบายดีสบายด
โดยสีวัสดี
ปา เตอตะมุตะเมาะแท้นี่เนาะอืมโดยโดยเป็นจังไดนะฮะเบิ่งโทรศัพท์บ่
โดย โดยปิดก่อนลูก
อ่าปิดเพลงก่อนน้องแหละ
ปิดก่อนเลยจังหน่อยลูก
เออโดยสะพรเนาะแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อ่าอายุจักปีแล้วซะนี่
อายุสิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดบ่
โดย
อืมบ่จิตยี่สิบห้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าสาธุ
โดย
อ่าก่อนสองปีเนาะ
โดย
โดยโดยเป็นจังได <laughs> กินข้าวแล้วมื้อนี้
ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเลย
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินบ่
โดย
อืมยังคือกันได้อันนี้ก็ได้
ซักเครื่องนี่แต่เช้ายังบ่แล้วโดย
<laughs> ซักเครื่องบ่ โอ
มื้อนี้ว่าสิไปตัดอ้อยก็เลยหยุดซักเครื่องก่อน
้ โอ้มื้ออื่นไปบ่มื้ออื่น
ไป
ตัดทางไหนก็
ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่อนเพิ่นแจ้งชื่อนี่แหละ
โอ้ไปทางนั้นแม่นบ่
โดยก็ใกล้อยู่
โอ้ไปนำกันบ่บ่อ่าทางน้องๆนี่ก็
โดยเอาไปนำ
ตัดเป็นอยู่บ่อ้อยน่ะฮะ <laughs> ไปเป็นกำลังใจผู้นี้ได้ซะฮะ
<laughs> ไปนอน ไปเป็นกำลังใจให้แน่
ชื่อว่าจังไดน้องหล่าฮะ
บอกคนนี้มาลูก แซมมี่ แซมมี่
ซัมบ่
แซม
แซม
แซมมี่
แซมมี่
โดย
โอ้จักขวบจักปีแล้ว
หกปีที่เขาเจ็ดโดย
หกปีสิเข้าเจ็ดปี
โดยถูกยังลูก
<laughs> ถูกหยังตัวนี้ฮะ
<laughs>
อ่าอันนี้จักปีแล้วซะ
อันนี้ปีสิบเดือนที่เขาสองปีโดย
ปีสิบเดือนชื่อว่าจังไดนี่ฮะเพลงเฮา
แจ็คสัน
ฮะ
แจ็คสัน
แจ็คสันผู้
โดย
โอ้ บ่ธรรมดาคือมีลูกสองคนบ่
โดยมีลูกสองคนหนังดีลูก
โอ้ ว้ายเนาะ
<laughs> หนังดีลูก
<laughs> อ่าขอโทษหลายๆพี่น้องเด็กน้อยเนาะ
โดย
ก็ก็มื้อนี้ก็คือว่าเด้อเนาะหาสะพรมาเพราะว่ามีโอกาสได้เข้ามาเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้ทีมงานเฮาก็เข้ามาหลายคนเติบบ่มื้อนี้
โดยหลายคน
อืมมาเยี่ยมมายามนี่แหละเนาะ
โดย
แต่ก็มาอยู่นี่ก็จะเป็นเฮือนของสะพรบ่นี่
โดยแม่นแล้วเพื่อนของพรเอง
เฮือน โอ้อันนี้คือแบบใดนี่แบบอ่าออกเฮือนบ่สะพร
โดยออกเพื่อนตั้งแต่มาแต่ไทยเพื่อนนี่กะสร้างกับผัว ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเพื่อนหลังโดยมาแต่ไทยก็เลยเฮ็ดเฮือนหลังนี้อยู่นำกันกับเพิ่นกะ
อันนี้ได้ โอ้
ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็หนีปะ
อ๋อกับผัวนี่คืออ่าเฮ็ดเดือน
โดย
มาอยู่นำกันนี่เดือนหนึ่ง
โดยอยู่ได้เดือนหนึ่งเฮือนหลัง
เอ่อแต่ว่าอยู่นำกันมาอ่าตั้งแต่เอาเลย
โดยเอากันแต่ปีสองพันสิบห้า สิบหกนี่แหละ
โอ้
โดย
โอ้ก็หลายปีเติบแล้วซะเนาะเออ
โดย อย่าดึงแม่ลูก
โอ้โดยๆเอ้าๆ <laughs> อาเนาะ อืม
อ่ะมานั่ง
โดย แต่แบบอ่าขออนุญาตนำเนาะเพิ่นไปแบบใดน่ะบ่สะพรแบบใด
ที่แรกก็เพิ่นว่าไปหาเงิน
โอ้
โดย หาเงินมาให้เมียคลอดลูกนี่แหละ
เออฮอดผู้นี้บ่
โดยถือพาคนนี้สามเดือน
โอ้ ก็
ไปแล้วไปเลย
ไปแล้วไปเลยบ่
โดยเงินเพิ่นก็บ่ได้ฝากมาให้เลยนะ
อืม ก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คือสิรู้ดีเนาะพ่อพี่น้องอ่าแต่ว่าบ่จิตเองก็อ่าบ่ได้เคยมาเนาะ
โดย
ก็ อ่าคือคือเลิกรากันไปนี่จักจักปีแล้ว
แล้ว ประมาณสามปี
โอ้เลิกรากันไปนี่สามปีแล้วบ่
โดยเพิ่นไปแต่ปีสองพันยี่สิบ
โอ้แบบบ่มีเหตุผลหยังเลยแม่นบ่
โดย
อืมบ้านเดียวกันบ่
บ่เพิ่นเป็นคนคำม่วนคน
โอ้คน
มหาไช
เป็นคำ
บ้านหมัด
โอ
ไปทางบัวละพา
้ โดยโดย
โดย
ก็เลยบัดนี้คืออ่าหลังจากที่ว่าเรือนหลังนี้เนาะอ่าปกติเราน่ะว่าออกเรือนออกชานมาอยู่นำผัวแล้วเนาะอ่าบัดนี้เราอ่าอยู่นำไสบัดนี้อยู่นำพ่อนำแม่แม่นบ่
โดย โดยขึ้นไปอยู่นำพ่อนำแม่
บ่ไหวเดะเนาะอ่า
โดย
ย้านเดะเนาะพ่อพี่น้อง
ย้านเพราะว่าอยู่เรือนก็บ่มีไผแหน่
บ่ได้มีไผบ่เนี่ย
น้ำก็บ่มี โดยน้ำไผยังบ่มีหยัง
โอ
ตอน้มาอยู่ก็ใช้นำเพิ่นเรือนหลังนี้ใช้น้ำนำไผ
อืม
ลูก
โดยโดยเออก็ได้เลี้ยงลูกอ่ามาเนาะ
โดย โดย ขึ้นไปอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกตัดอ้อย
อ๋อ อ๋อคือคืออันน่ะเว้าขออนุญาตบัดคำนำคือบ่ได้แบบอ่าเอ้ยเนาะลำบ่
โดย
<laughs> เอ่อ
แต่เพิ่นก็ลูก
อ๋อเพิ่นเลิกรากันไปก็บ่ได้แบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ได้ฮอดบ่หรือจั่งใด
บ่ ทั้งพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังกันเลยใดแบบเงียบไปเลย
เออเอาแบบ เออเอาแบบว่าแบบนั้นเนาะพ่อพี่น้อง
โดย โดยแบบทั้งพ่อทั้งแม่เขาก็บ่มีหยังหั้นนะ
อ๋อโยย้อนว่ารับผิดชอบหั้นนะบ่ได้รับผิดชอบหยังเลยเพิ่นบ่อ้าวน้องหล้าระวังเด้อ
ก็เลยบ่ได้เอาหยัง โดยโดย โดย
<laughs> อ่าโดยๆๆอ่านั่งงามๆนั่งงามๆเออ
นั่งจะดีอยู่บ่ลูก
<laughs> เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะผู้นี้ฮะ
ตอบให้นะแม่ลูก เข้าหั้นแหละ หากบ่ได้ลงเป็นแต่วันจันทร์พู้
เออ
แม่ถามว่าจักเป็นหยังว่าสิท่าเสังเอา
โอ
สิเสังแล้วผัดบ่ลง
้ โอ
เพิ่นสิได้ขึ้นห้องอยู่บ่
้ <laughs> โอ้ยเนาะเอาอยู่ห้องปใดล่ะ
ป. หนึ่ง
ห้องปหนึ่งบ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดนี่ฮะโอ้เดี๋ยวสิเอาเงินให้ซื้อกินขนมเด้อนั่งงามๆเด้อ
นั่งงามๆลูกนั่งดีๆตาหมอนไปใด
นั่งงามๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อแนวมาต้อนแน่มื้อนี้เนาะอ่านั่งงามๆ
อ้ายเคยนั่งใด โดย นั่งงามๆนั่งใหม่ลูก
อืม อันนี้ก็จะเป็นในสวนมันคือสวนมันเราเองบ่
โดยสวนมันบ่แม่นของเขาบ่แม่นของเอง ดินแม่นอยู่ดินตะข่านี่ ตะข่าเพิ่นปลูกมันกลับมาหัวนี้
เออ
แล้วก็ข้างต้นไม้ ต้นไม้มีโพนมาหั้น
เออ
ลักษณะแหละดิน พอปลูกเรือน
โดยๆเออๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะปูบ่หา
เอ๊ะๆ เฮ็ดกับแม่บ่ลูก
เอ
มาให้แม่มา
อเบิ่งเบิ่งดูตะปูบ่หาเอ้ยเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้ ดื้อ
เออหากสิหากหากคล้ายๆแน่เนาะหาแบบบ่ให้เด้พี่น้องเนาะเออโดยๆเอ้าอันนี้ก็เพิ่นก็อยู่มานี่ก็ถือว่าอ่าจากนั้นมาก็บ่ได้ไปเลยบ่มีแต่เอาลูกอยู่บ้านนี่บ่
โดย โดย มีแต่เอาลูกอยู่บ้านคิดอยากไปแบบเฮ็ดเวียกอะ สงสารลูก
คือ
คันสิถิ้มลูกอะหั้นนะ
โอ
ลูก้ยังน้อย ก็เอาลูก
โอ้เท่เนาะโอ้ก็คิดอยากไปไทยอยู่แต่แบบ
โดยก็คิดอยากไป
อืม
ที่แรกว่าสิไปแล้ว แต่แม่ว่าเพิ่นก็บ่รับเอาหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ บ่มีผู้เอาแหน่ หลานแหน่ หลายคนก็เลยบ่กล้าปะลูกอีก
ทั้งลูกทั้งหลานเด้
เพราะว่าลูกยังน้อย โดย
โอ
หลาย้คน กับสงสารลูก
โอ้
คันสิปะลูกไปก็ลูกก็ขาดพ่อไปแล้วหนึ่งคน ยังสิขาดแม่อยู่ก็สงสารเขา
โอ
ก็เลยบ่ได้ไป
้
อยู่นำลูกก่อน เดี๋ยวลูกใหญ่ ประมาณลูกชายได้สี่ห้าปี จั่งสิไปอยู่
อืมประมาณนั้นเนาะจั่งได้ไปเนาะอืมๆๆอ๋อ
โดย รู้จักความก่อน
โดยๆซั้นใดซั้นเนาะก็มีแต่แบบว่าเอ้าตอนนี้ก็อ่าชีวิตเรามันอ่ามันเสียหลักแล้วเนาะ
โดย
อ่าอ่าชีวิตคู่เราเสียหลักแล้วมีแต่แบบเป็นกำลังใจให้แหละทางบ่จิตเองก็เนาะ
โดย
อ่าสู้ต่อไปก็เคยเห็นอยู่บ่ทางบ่จิตเคยเห็นอยู่บ่ ฮะ
บ่เคยเห็น
บ่เคยบ่โอ้เนาะทางบ่จิตเคยเห็นอยู่ได้เด้อเนาะ <laughs> ก็อันนี้แหละเนาะพอพี่น้องก็เห็นทางทีมงานเฮามาเนาะอ่าหลายๆแน่
โดย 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 โดยเพิ่นมาหลายอยู่
โดยแต่ว่าทางอ่าก่อนหมู่ก็คือจะเป็นทางอ่าไอ้ลาวพาเพลินแม่นบ่
โดย
โอ้ไอ้ลาวพาเพลินเพิ่นพามาพี่น้องอ่ามาแนะนำแล้วก็ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ฮู้เนาะอื
โดย
มก็มีอ่าอ่าหลายๆท่านเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยมาแม่นบ่โอ
โดย เพิ่นก็ช่วยมาหลายอยู่
้ ก็ส่วนส่วนส่วนหลายจะเป็นแบบใดแน่
ส่วนหลายจะเป็น
อืม เพิ่น
คนไทย
โอ้แบบเพิ่นฝากเงินมานี่บ่
บางทีก็คนลาวอยู่นอก โดย ฝากเงินมาช่วย
โอ้ฝากเงินมาช่วยอ่าซื้ออ่าขนมนมเนยให้ลูกนี่แหละแม่น
โดย ซื้อขนมนมเนยให้ลูกกินโดย
โอ้เนาะพ่อพี่น้องแต่อ่าคันว่าคือ อยากมาอยู่พี่สองคนอ่าสามคนนี่บ่กล้าบ่
โดย บ่กล้า เพราะว่าบ่มีไผมีน้ำ
โอ้ บ่กล้าเลยเนาะ
<laughs> มีแต่เรือนอยู่ก็โดย
มีแต่เฮือนเนาะ
บ่กล้าอยู่
อืมแล้วถ้าพ่อถ้าแม่แล้วอยู่จักคนจ้ะ
หก เจ็ด แปด คนแล้ว เพราะว่าน้องสาวก็มาแต่ไทย
ที่ว่าอยู่อยู่นำกันเดี๋ยวนี้ได้
โดย ตอนนี้หลานอีก
อ่าไม่มีบ่นอนบ่ซะ
ก็มีอยู่
แบบว่าอันนั้นอันนั้นกันอยู่นี่แน่เนาะ
โดย โดย
เออพี่น้องก็ถือว่าอยู่เฮือนนำพ่อนำแม่ก็นี่ก็หลายอยู่เนาะ
โดย
หลายอยู่พี่น้อง
รวมกันแปดคนแล้ว
โอ้บัดนี้ก็อ่าแต่เฮ็ดจังไดเนาะจำเป็นแน่เนาะ
โดย
อืมเอามานี่เด้ออมหยังน่ะมานี่อืม
โดยดื้อหลายลูก
เบิ่งๆๆโอ้ยเนาะ
มาลูก มา
อืม
เอามา
อืมลองเบิ่งเนาะผู้นี้เอาอ่าจับนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวน่ะเปลี่ยนกันมาซื่อๆน่ะมะ
เอาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนให้เพิ่นตัวนี้
อ่ะ เอาให้เอาตัวนั้นมาดูโอเคโดยเอาให้เด็กน้อยก่อนพี่น้องเนาะให้เด็กน้อยก่อนเด้ออ่าตะปูเนาะให้เพิ่นจับเด็กก่อนพี่น้องโอเคโอ้ยเนาะเด็กน้อยเอ้ยจับไว้ซื้อกินขนมเด้อ
ให้ผู้ก่อน โดย โดยจ้ะลูก
ไว้กินขนม <laughs> เออแล้วก่อนแล้วก่อนเนาะอืมแต่ว่าคือทางบ้านเฮานี่คือแบบใดนี่แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่
ขนม โดย โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออก็เฮ็ดนำเพิ่นน่ะวะแต่ละปี
โดยเฮ็ดนำพ่อนำแม่
อืมโดยเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าคือเลี้ยงลูกเดียวมานี่ก็เท่าใดก็สามปีแม่นบ่
โดย สามปี
เพราะว่าเราสิคิดแต่เรื่องนำมันน่ะผ่านมาเราบัดคือสิบ่แม่นแนวเนาะ
แม่น โดยแม่นอดีตเรา โดยเราก็บ่ได้คิดหยังหลายแล้ว
อืม หนึ่งมาเราก็ทำใจได้แล้วเนาะ
โดยทำใจได้แล้ว
อ๋อแตะกี้เป็นจั่งใดแบบบ่คิดเลยแม่นบ่แบบเสียเสียแบบ
โดย
เออ
บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้หั้นนะ
โอ้คือเราก็ตั้งมุกตั้งใจว่าอะตอนนี้ผัวเราก็ไปหาเงินหาคำเนาะอ่ามาเบิ่งแยงลูกเมีย
โดย แม่น โดย
จนตอนนั้นคือสิแบบเนาะคือสิเบิดเลยได้เนาะ
โดย
โอ้ตั้งหลักนำบ่ทันเลยพี่น้องคันเป็นแนวนี้เนาะอืม <sighs> ก็บ่ได้แบบติดต่อหยังเลยแม่นบ่แบบไปไปแล้วไปเลยแม่นบ่บ่ได้เว้าจาหยังเลยแม่นบ่
โดย บ่ได้ติดต่อ โดย ไปแล้วไปเลย บ่ได้ติดต่อมาหาลูกเมียว่าแนวนั้นแนวนี้ บ่เลย
เออบ่ได้มีผิดหยังบ่แบบว่าผิดเถียงกันก่อน
บ่บ่ได้ผิดหยังกันกับเพิ่นเดะ ตอนไปก็ เพิ่นก็บอกว่าสิไปหาเงิน
เออ
ก็เลยให้ไป เพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบาง
โอ
ก็เลย้ให้ไป เพราะว่าบ่มีเงินแหน่ โดย
โอ
ไป้แล้วเพิ่นก็เงียบเลย จนสามปี
เอ้าน้องพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ล่ะบัดนี้ก็ได้เนาะอ่าเพราะว่าเพื่อลูกเต้าเพิ่นสิใหญ่ได้นี่ก็ได้เนาะอ่าบัดนี้ก็ถ้าให้น้องหลาผู้นี้อ่าฮอดสี่ห้าปีก่อนเนาะอ่าจังว่าอยากอ่าไปไทยแน่ไปหาเฮ็ดงานแน่
โดย โดย โดยเฮ็ดไปเฮ็ด เฮ็ดกับแม่บ่ลูก
เออเนาะอื
โดย
มเออมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาเป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้เด้อเนาะอ่าโดยโดย
โดยขอบคุณหลายๆ
อ่าเอ้ย
ดื้อแล้วลูก
เป็นจังไดเนาะอยากไปซื้อนมกินนะบ่เออผ้าฝนก็สิตกแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่เด้เนาะอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาได้เด้พี่น้อง
แม่นมืด คือสิตกแรงเนาะ
อืมอันนี้บ่แม่นบ่แม่นเดินของเจ้าบ่บ่แม่นบ่
ตะขานี่แม่นตะขาน้อยเดียว
เดิน
โดยเดิน
โอ
เพิ่น้ขอปลูกมันใส่ ซั้นนี้แหละดินน้อยเดียว
แต่แต่ว่ามันนี่บ่แม่นของเจ้าแม่นบ่
บ่ บ่แม่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นมาปลูกมันใส่แม่นบ่
โดย
โอ้ปลูกมันนี่ก็ดินทรายเนาะ
โดย
ดินทรายนี่งามเด้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นหัวเป็นมันแต่ว่าอยู่ทางเมื่อวานนี่เขาเจ้าแบบคือสิเน้นแบบปลูกมันปลูกนั่นเนาะปลูกมันปลูกอ้อยพี่น้องอืมได้มื้อละเท่าไหร่ซะไปนะไปปลูกตัดอ้อยนะ
บางมื้อก็ได้มื้อละห้าสิบมัดก็ได้สามสิบพัน บางทีก็บ่ได้ฮอดสามสิบพันซ้ำ
โอ้
ประมาณสิบกว่าพัน สิบสี่สิบห้าพัน
โอ้ถือว่าลุยแม่นบ่
โดย
ลุยอีหลีเลยพี่น้องคือไปซุปีแม่นบ่แต่ละปีต้องไปซุปีแม่นบ่
โดย ไปคุปี ยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
แม่มันอยากไปสร้างอันนี้
เป็นจั่งใดเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
คิดในท้ออยู่บ่ในใจบางครั้งบางครั้ง
ก็เคยท้อแหละ คิดเห็นหน้าลูกแล้วก็ท้อบ่ได้ สู้เพื่อลูก
เอ่อ
บางทีก็ท้อ
ท้ออยู่แน่เนาะอ่าก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือเคยได้ยินเพิ่นเว้าแน่เนาะอ่าท้อได้ล้มได้แต่ก็อ่าอย่าถอยเนาะ
โดย โดย
ท้อได้แต่ว่าอย่าถอยพี่น้องคือเห็นหน้าลูกหน้าเต้าพ่อกับแม่เพิ่นได้ซะอายุจักปีแล้วซะ
พ่อก็ประมาณห้าสิบโดย
โอ้เพิ่นก็เติบหนึ่งได้แล้วเนาะ
ห้าสิบกว่า โดยแม่ก็สี่สิบ
อืมเติบหนึ่งแล้ว
อย่าเพิ่งไปลูก
อืมเออเนาะ <laughs>
โดย
เออเก็บไว้เนาะ <laughs>
เฮ็ดหยังลูก
เออ
ให้แม่เฮ็ดหยัง เอา เอาไว้ค่ะ เอาไว้
เอาไว้เอาไว้เนาะเอาไว้เด้อ
เอาไว้แล้ว ไว้แล้ว
เออหาไปหันแล้วเนาะอืมเอาไว้ซั่น <laughs> เด็กน้อยเนาะโอ้แต่ว่าคือทางน้องๆนี่เป็นจังไดอ่าเรื่องถ้าหากว่าตอนเอานี่แบบดื้อบ่หรือจังไดแบบ
ก็ธรรมดาโดย
ธรรมดาแม่นบ่
มันก็บ่ได้ดื้อ
อ๋อยันว่าแอบยันว่าแอวนะ
ก็บ่ได้ โดย บางทีเพิ่นก็แอบอยู่
โอ้ โดยโดยเอาจังไดก็เข้าไปเบิ่งนี่เด้อเนาะจะติดตามเบิ่งทางอันน่ะทีมงานเฮา
โดยโดยโดย
อันนี้จะเป็นบ่าวจิตอุทุมพรเด้อเนาะอ่าแต่ว่าทางอันน่ะสาวพรนี่อ่าบ่ขออนุญาตนำกับเรื่องอ่าหนังสือหนังสือพอได้อยู่แม่นบ่
โดย โดยได้
อ๋อเขียนเป็นตัวไทยเด้อเนาะ
โดย
เขียนเป็นตัวไทยเข้าไปอ่าบ่าวจิตอุทุมพรเพราะว่าอ้าวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าอ่าเวลายูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์ก็อ่าแนะนำชื่อช่องแน่หั้นนะ
โดยโดยโดย
ยันว่า ไปแล้วบ่ฮู้เด้เพิ่นว่าเนาะจักแม่นผู้ใดมาชื่ออยู่บ่ซะว่าผู้ใดมาแน่
โดยบ่มาเช้านี่ก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> เพราะว่าบ่เคยเห็นเพิ่นแน่
<laughs> นั่นแหละ
จื้อแต่บ่าวเตียงแล้วก็สาวบุญ
อืมไอ้เตียง สะบุญบ่าวลาวเนาะ
โดยบ่าวลาวโดย
อืมสามคนนี่บ่
โดยมามื้อนั้นอยู่สวนอ้อยก็มาแต่บ้านโคกประมาณนี้แหละ
อ๋อคือกันมันโคคือกันเนาะ
โดย
บุกเลยบ่บุกสวนอ้อยเลยแม่นบ่
โดย
อื
ไปสวนอ้อยมื้อน่ะสู่เพิ่นไปหลายคนอยู่
ม อืมคือเฮาไปตัดอ้อยนี่เฮาไปอ่าเขาเจ้ามัดหนึ่งแล้วมัดละเท่าไหร่นี่
บัตรเจ็ดร้อย
มัดเจ็ดร้อยกีบแม่นบ่
โดย
โอ้
บ่ต้องเล่นลูก
โดยโดยก็หลายสุดจักพันมื้อหนึ่ง
แต่มื้อหนึ่งบ่ฮอดซาวสามสิบพันซ้ำโดย
ประมาณนั้นแม่นบ่ แต่ก็ไปแม่นบ่
ก็ไปซุมื้อ
พอได้แม่นบ่
โดยได้มื้อละสิบพันก็ยังดี
โอ้เพราะว่าบ่คันว่าคือทางอันน่ะสาวพรนี่ไปเดียวนั่นคือสิได้อยู่เนาะ
โดยก็ได้อยู่เพราะว่าเอาลูกไปแหน่บางทีลูกลูกเพิ่นแบบบ่อยู่นะมันร้อนนะป่าอ้อยก็ได้มานั่งนำเพิ่น
แม่เอ้ย โอ้ นั่นแหละเนาะโอ
โดยเผาเพิ่น
้ โดยโดยเอ้าอันนี้ก็ผู้น้อยนี่ก็ปะนมเรียบร้อยแม่นบ่ปะแล้วบ่ผู้น่ะ
ยัง
ยังบ่
โดยยังกินอยู่
กินนมแม่แม่นบ่อ่ายังดีเด้อเด้อเนาะที่ว่าได้กินนมแม่เนาะพ่อพี่น้องเออโดยโดยฮ่าโธ่เนาะเอ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพุ่นแหละมื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดยยังกินนมแม่ โดย โดย
อ่ามื้อนี้ก็มันก็ค่ำมืดแล้วล่ะอ่าคือสิได้เมื่อได้ได้เด้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีแนวมาฝากมาต้อนแน่ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเงินให้พ่อได้ให้กับอ่าน้องๆไปซื้อบ้านเฮานี่มีหยังน้องหล่ากินนี่ฮะ
โดย โดย โดยโดย ขนม
มีแต่ขนมนี่บ่คงกินกับข้าวได้ซะ
นะฮะมีแต่ไปซื้ออยู่กลางแฮดแบบของกินโดย
<laughs> โอ้ ตลาดพุ่นบ่
โดยไปซื้อตลาด
โอ
แต่บ้านแบ้บขายแต่ของกินขนมซื่อ
โดยโดยเพราะว่าคันว่าสิเว้าไปก็คือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คือสิได้ฮู้เบิดแล้วเนาะเพราะว่าได้อ่าบอกกับอันน่ะทางอ่าอ้ายเพิ่นผู้ที่ว่าเพิ่นมาก่อนเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คือสิฮู้อยู่ดอกพี่น้องอ่าที่ไปที่มาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ทางบ่จิตเองก็มาเยี่ยมเด้อเนาะอ่ามาเยี่ยมมายามอ่ามาเป็นกำลังใจให้นี่แหละเพราะว่าเอ้าว่าต่างดึงต่างเคยได้พี่น้องมันก็บ่ได้ไกลกันปานใดเนาะอ่ามาเฮือนของเอ้ยฮกแน่เฮือนของน้องเตแน่น้องเตนี่ก็เคยเห็นอยู่แล้วว่ะ
โดย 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 เรือนเราอยู่ใต้นำ
แม่นแม่นแม่นพุ่นแหละ
โดยโดยโดยสวนหลวง
เคยอยู่เนาะ อืมโดยโดยเอ้าจังใดก็คือว่าเด้อเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้พ่อให้อ่าสะพรซื้อขนมให้ลูกเด้อเนาะหาเป็นเงินห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย
โดย โดยขอบใจหลายๆเด้อโดย
ของอ้ายฮักเพิ่นเด้อเนาะอ่าอวยให้อ่าอวยไชอวยพรให้กับอาณาอ้ายเพิ่นแน่เนาะ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือพรกับลูก
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยพร้อม พร้อมทั้งบ่าวจิตพร้อมเด้อ ให้อยู่ดีมีแรง
โดย โดยโดยโดย
ร่ำรวยคือกัน
โดยสาธุสาธุเนาะเอาเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
โดย ขอบใจโดย โดย
อ่าผู้ใดอันนี้ก็ยังอ่าคันสิมาอยู่พี่บัดบ่สะดวกเนาะอ่าในการใช้อ่าหรือว่า
โดย แม่น เพราะว่าในเรือนบ่มีหยังเลย
อ่า บ่มีหยังเด้พี่น้อง
โดย
แต่ว่าก็เข้าใจอยู่เนาะอ่าอยู่พุ่นมันหลายคนเนาะ
โดย อยู่เรือนแม่ก็หลายคนแหน่
อื ม คันเป็นไปได้ก็อยากมาพี่อยู่แน่แหละเนาะ
โดย ถ้าเป็นไปได้มีน้ำมีไฟก็สิอยู่เรือนตัวเองอยู่
อื
ตอนนี้ก็ยังอยู่นำเพิ่นอยู่
ม
อาศัยอยู่นำพ่อนำแม่
เออโดยโดยโดยเอาโอเคซะเนาะอ่ะสบายดีสบายด
โดยสบายดี
อ่ะสบายดีสบายดีโอเคโอเค
ขอบใจหลายๆ โดย เดินทางปลอดภัย
โดยโดย อ่ะก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็คือสิได้อันน่ะขอตัวเมื่อเด้อเนาะอ่าแล้วก็ อ่าดีใจพี่น้องที่ว่าได้เข้ามาหาทางครอบครัวของ อ่าสาวพรเพิ่นเด้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็ อ่ามาเห็นตัวจริงเพิ่นแล้วพี่น้องโอ้เรื่องราวของเพิ่นก็ อ่าเป็นตาสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมแต่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะหาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะอ่าก็สำหรับคลิปนี้เนาะอ่ามื้อนี้เนาะทางบ่จิตเองก็เอาเงินเนาะอ่าที่ว่ามอบให้กับอ่าสาวพรเพิ่นนั่นแหละอ่าเป็นเงินของทางอ้ายฮักเพิ่นเนาะอ่าที่ว่าช่วยเหลือมาและก็ฝากอ่าให้ทางบ่จิตเองเนาะอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็
ก็ของเพิ่นเนาะ
ดีใจทางบ่จิตเองก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าก็เป็นเงินจำนวนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยจังไดก็ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะอ่าทางอ้ายฮักเพิ่นจังไดจังไดก็ขอให้อ้ายเนาะอ่าและก็เอื้อยเด้อเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะอ่าขอให้อ้ายกับเอื้อยอยู่ดีมีแฮงอ่าให้มาสำนี้ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายกับเอื้อยเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะอ่าสาธุเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยอ่าครอบครัวของทางอ่าสาวพรเพิ่นอ่าก็เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดจังได๋ไเนาะอ่ามันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปก็มีแต่ว่าหาตั้งหลักใหม่เนาะพ่อพี่น้องก็เป็นผู้หญิงที่ว่าอ่าเก่งเติบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าก็คือสิประมาณนี้พี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะหาทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะโอเค